อืม พอครัวทางนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังล่ะหัวหน้า
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดอีกแล้ว ต้มเป็ดกับลาบเป็ดอีกแล้ว โอ้พูน เชฟใหญ่เพิ่นกำลังบรรเลงอยู่ เชฟใหญ่กำลังบรรเลงกำลังแล่เลย เอาไปแก้ลงมา เชฟสองเชฟเพิ่นนี่ผู้หนึ่งกำลังเตรียมหม้อต้ม อืม ผู้หนึ่งกำลังแร่ เอาจังละอีพอ เฮ้ย เชฟหลายคนครับมื้อนี้ เชฟหลายคน หัวหน้ารถพ่วงก็มา แล่เนื้อเสร็จแล้วกำลังซอย จะไปขัวได้บัด เอาเอา กำลังใจให้กำลังใจให้เชฟทุกคน แล่เนื้อออกแล้วแล่เนื้อออกแล้วมันเบิ่งกระดูกอะต้มต้มต้ม ไป มีแนวจวดบ่น้อ เชฟเชฟ เชฟ ข้าวบ่นี่ เอา แนวแก่ข้าวจักหน่อยนี่
อืม
เอาเอาเบิ่ง
โอ้โหใจทอดลูกสาวตัวนี้
บ่
ต้องมีน้ำน้ำ
เออเอาเอาน้ำจังสิมาทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตั้งได้ไปไร
เอา เอาก้อนนี่ เอาเบิ่งเชฟ เอ๊ะไป
สางมันไว้
เอาแล้ว หอดเวลาแล้ว
อุตสาไว้อยู่ในเฮียนเลย
หอดเวลาพอครัวเฮาเฮ็ดแล้ว
ก็ปล่อยไปหัน
ปลาดุก ปลาดุกมันก็มีปลาดุกอุยปลาดุก
ไอ
ให้เอา
เอ็น
ให้อาวุธไปตกปลาเจ้า
เชฟเชฟ เชฟ
ปลาดุกอุยตัวเนื้อตัว
อัน
ไอไอตัวสีเนื้อสีเหลืองเนี่ย
เตาถ่านกับเตาแก๊สนี่มันต่างกันบ่
ปลาดุกเอ็นกับเนื้อตัวสีแข็ง
ฮะ คือพากันมักเฮ็ดกับข้าวเตาถ่านมันเป็นจังไดมันหอมควันบ่
หอมพวง
มันได้รสชาติกว่าเฮ็ดเตาแก๊สบ่
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกคอก็ได้
นี่ผัดเป็ดเด้นี่พี่น้องผัดเป็ดเด้นี่ ผัดเป็ดเด้นี่
แล้วก็
เอาเอาคุบเลย
โอ้ยได้
พูดเชฟทางนั้นก็
ได้เลยได้เลยได้ได้ได้
สิพาหัวเป็ดมาย่างอยู่พุ่นแหม
หลายก็ปลาดุกอยู่แล้ว
ได้
ทางนี้ก็ ขัวเป็ดนี่ ขัวพอส่ำนึง เพิ่นว่าไอ้ เตาถ่านน่ะมันหอมกว่าเตาแก๊สเพิ่นว่า
เราหมูรุ่นตัวรุ่นตัวละโลไปก็ได้ นี่
ห่วยหัวหน้าซิมต้มมึงไหมมัน มันคือบ่ฟดแหม
อืมมันเป็นจังไดเอา
ตอนต้มน้ำซื่อๆคือฟดอยู่
มันเป็นจังไดเอาอาจารย์ครูบา
เอา ลองซิมมึงมันเป็นจังไดบัดพอเอาเลี่ยนลงเลี่ยนลงไปมันคือบ่บ่ฟดแหม
มันบ่ฮ้อน
อืม แม่นบ่
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้เอาอาจารย์ครูบา
บัดยามนั้นสดอย่าสิบอกว่าไอ้นั่นเด้ เอ้า แล้วเหรอบ่เชฟโอ้ เพิ่นอันนี้มาแล้ว เพิ่นลาบแล้วแล้ว เครื่องปรุงบ่ต้องบอกว่าใส่หยังแหน่
ขึ้นหมากคุณว่าขึ้นหมากคุณสุด
ใส่ผงชูรสหลายๆ ถามว่าคำว่าแซ่บนั่นใส่ผงชูรสหลายๆ แซ่บนัวโอเค
สี่ไอ้ตัวกลัวมันก็จะกลัวไปสี่
มา เพิ่นคนแล้วพร้อมจวดบัด หยังแหน่นี่
นั่นนะ
เด็ด
เป๊ะเป็นน้ำมันแดงเมื่อไหร่วะ
กับอันนี้ พร้อมจวดแล้วไปเบียร์สองขวดแจ๋วกินได้